น้องน้องเหมียวน้องน้องเหมียวได้กินอาหารแล้ว วันนี้มีผู้ใจบุญมาให้อาหารน้องแมวเขาเป็นหัวหน้า
หน่วยป้องกันรักษาป่า
หน่วยป้องกันรักษาป่า
ที่รป11แม่ตา
ครับคุณโยมภานุพงศ์
สมเพาะ
สมเพาะครับหรือว่าโยมน้อยเนาะ
ครับ
แล้วก็คุณโยม
อำพลครับ
อำพลครับ ประจำหน่วย ครับแม่ตาครับประจำแม่ตาครับคือก็ได้ไปมาหาสู่ได้พบเจอกันบ่อยๆในการไปสำรวจป่าดูแลป่าแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับ
แม่ตา หน่วยป่าไม้แม่ตา
คุณโยมทั้งคู่เนาะที่มาร่วมวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมพร้อมครอบครัวญาติมิตรพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดก็ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวะทันติอายุวโนสุขังพะลัง ครับสาธุสาธุ เอาเหมียวเหมียวกินยาเลยกินยาเลย อิ่มไหมลูกพอไหมเดี๋ยวบูให้อีกนะมีอีกครับมีอีกครับเดี๋ยวเติมได้ครับไม่ต้องกลัวนะมีเยอะ มีเยอะแยะมีเยอะแยะ
แย่งกันกินเลย
ยังไม่ครบ
ครับ ถ้าเขากินคนเดียวเขาเหมือนกับไม่อร่อยไงไม่รู้ถ้าได้กินรวมกันนี่ก็ดูเหมือนกับ
ต้องแย่งกัน
เหมือนกับคนเราเนี่ยแหละคนเราถ้ากินอาหารคนเดียวมันก็ดูก่อยๆถ้ามีเพื่อนกันกินมีเพื่อนกินด้วยนี่ดูมันกินได้เยอะ
ต้องแย่งกันกินมาอร่อย
คนกินคนคุย
ครับสาธุสาธุ
หลวงพี่
ครับตอนนี้โยมน้อยก็มา ดูอิฐโบราณด้วย
แจ่มตอนนี้ชื่อคนนะเนี่ย
อิฐโบราณที่
คนถวาย
ขุดพบใต้ฐานพระประธานพระอุโบสถวัดโป่งชัย เป็นโบราณชุดมีสามยุค ยุคก้อนอ้วนๆนี่ก้อนยุคที่หนึ่ง อักขระอันนี้มีอักขระอยู่ อ่านไม่ได้ ยุคที่สองมีคนล้านนาคนกำเมืองอ่านได้อยู่ ในยุคที่สามเป็นยุคภาษาไทยแล้วคุณโยม
อันนี้น่าจะเป็นชื่อคนนะ
ชื่อคนมีพศบรรจุพศไว้ด้วยนะ
เรียกนะสื่อความหมาย